ที่ทุกคนเห็นตรงนี้ก็คือบล็อกใน Minecraft ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ เอามาแค่แบบคร่าวๆ แล้วนี่ก็คือบ้านนะ ที่สร้างเอาไว้ แล้วก็นะ เดี๋ยวคุณจะเห็นความแตกต่าง เดี๋ยว อันนี้กดเข้าไปตรงนี้กัน ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างใช่ไหมฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา Minecraft We're เอช ดี นะ มาแล้ว กลับมาแล้ว ดูความเปลี่ยนแปลง นี่คือบันไดนะ อันนี้คอนกรีต นี่คือแบบ อันนี้คือหญ้า พรม ดูพรม ดูพรม ยังไม่หันหลังนะ ดูใบไม้ยังยังไม่หันหลัง จะยังไม่หันหลัง ประตูไม่เปลี่ยน บันไดอะ บันไดเปลี่ยนอะ กระจก อันนี้ใส ใส กระจกอันนี้ใสเลย นี่ เดี๋ยวจะหันหลังแล้วนะ เดี๋ยว จะหันหลังมาดูบล็อกพวกนี้แล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เดิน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  อันนี้คือ emerald นะ ที่เป็นก้อน ทองที่เป็นก้อน เพชรที่เป็นก้อน แอนไอแร่ netherite ทอง เพชร ทองใน Nether แร่ควอตซ์มีหิน เอ่อ ต้นไม้ฟ้า ต้นไม้แดง lapis emerald redstone coal ถ่าน แล้วมาดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ command block ไม่เปลี่ยนนะ command block เนี่ย command block ไม่เปลี่ยน warp มันไม่ warp เออ warp แล้ว นี่นะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะ บอกเลย มันเก็บรายละเอียดรายละเอียดได้แบบ แบบจิ๊บอะดูดิ ดูโค้ด ดูโค้ด ดู Nether quartz ดูไม่ชัดใช่ไหม เดี๋ยว เนี่ย เห็นปะมันเป็นอะไรที่แบบอะดูกันเองแล้วกันนะ แต่เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบละเอียดแบบ ยิบอะแบบ มันละเอียดมากนะ ถึงมันจะไม่ได้ละเอียดมากมาย แต่มันก็แบบอะดูปุ่ม ดูปุ่มรถลายมัน แต่มันนี่ไม่เห็นไม่เห็นรอยมันเลย นี่ให้ดูทองนี่ มันจะมีแบบพิกเซลเล็กๆนะแต่ว่าแบบ โอ้โห นะ โอเคนะ อันนี้คือเปลี่ยนสีด้วยนะเนี่ยบล็อกน่ะ นี่คือเปลี่ยนสีด้วยนะ บล็อกอันนี้คือเปลี่ยนสีด้วยนะ สีแดงก็เหมือนกัน แบบ มืดสว่าง
พาพี่ไปนอนที่ตรงนู้น กลัวไม่ตายเขาเข้าไปนอนก็นอนไม่นอนก็
โอ้โห ดูสิ ใบไม้ใบไม้ ว้าว เดี๋ยว ข้าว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 นี่จะเป็นแบบ ไม้นะ มีไม้อย่างนี้ นะกระจกกระจกกระจก ดูสิกระจก โอ้ my god this โอ้โลโอ้ my god โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ขนแกะโอ้ สติปเต็ดวับไฮเป ไม้ละเอียด มาก ทีวีดังมาก อันนี้ ไม้ นี่อะไรอะฟาร์ม อันนี้ฟาร์มนะฟาร์มก็มีทรายก็มี cobblestone แล้วนี่ชอบมากสุดเลยบาเรลนี่ บาเรลนะ ก็ ละเอียดอิบเลย Minecraft ฉัน ก็ ก็ ดูกระจกตรงนี้สิครับ ดูกระจกนี้ โอ้ my god ถ้าเดี๋ยวเราจะมีอีกบล็อกหนึ่งมันจะเปลี่ยนบล็อกนี้เปลี่ยนไหม bedrock ไม่เปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอเคงั้นก็จบไปแล้วนะป้า บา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 .